สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนคือเก่าครับผม มาพบมาพอครับผมคือเก่าพี่น้อง บรรจง Family ครับ วิถีในผ้านิสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผมมีหยังครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ หา ล่าไข่มดแดงคือเก่าพี่น้อง เอา ลองเพิ่งครับพออีกแล้ว
ขนาดหางเก่าหนู มันหันแตกเด้ เห็นบ่ แต่ว่าลองแหย่แหย่หางเก่าก่อนก็ได้ค่อยมาแหย่หางข้างนอกนี่
โอ้ยไปกันพี่น้องเลย
อู้สองหางเด้เถ่าหางเขียวหางหนึ่งเด้ มันอยู่ในกลุ่มตำนินนั่น เอออีกหน่อยหนึงเออสู้เข้าไปเลยเออนั่นแหละ อ้าว <laughs> เก่าแท้ มันมีหยัง มาเบิ่งหางเขียวๆนะเบิ่ง กอกอตำนินนั่น มันหางมันบ่เออนั่นแหละมันบ่ อืมแมงแข้งเข่าปาก นั่นแหละกอตำนินมันขนาดเขียวๆน่ะ
อืม
อืมบ่แม่นติ เพราะว่ามันมันหางบ่แดงหรอมันเป็นแย่แดงๆโอ้ยแมงแข้งเข่าปาก มันมีหยัง
อืม
ไปคิว ไปคุณครับทั้งคุณ
ไม่อยากไป
เอา มันขึ้นมาไปแถวนี้สินะ ไปแถวนี้ จ้า
ย่างออกไปลุงไป
ติสั่นเอ๋อ สั่น
พาพี่น้องมาเลาะคือเก่าครับผม อู้นครับบักตาล ต้นตาลครับ หน่วยเต็มเลยครับ เห็นบ่บุพี่น้อง
ยังบักตาลติ
ตาล ผมมีปัญญามันหรอกครับ <laughs> ขึ้นบ่เป็นหรอกครับพี่น้องบักตาล ต้นไม้มีต้นนี้แหละครับผมขึ้นบ่เป็น ต้นตาล แล้วโลดครับไม่ได้กินมันหรอกครับ เอา หวายไข่พร้อม ไข่อยู่พี่น้อง เอาไปอีก ปุ่นเดียวเนี่ยเบิด
อ๋อ
ไข่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ไข่หลายครับ กำลังเริ่มก่อหัง
มีแต่ไข่ตรงๆ
หลายคือเก่าพี่น้อง แง่ยามใดก็ งามคือเก่าพี่น้องไข่มดแดง เบิ่งครับเบิ่งเด้อ
หมานคือเก่า
เบิ่งครับ อุ้ยมีแต่ไข่งามๆนะครับเนาะเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
มาแย่น้ำกันเด้อจ้า
นะครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้สุดยอดดีครับ โอ้สวรรค์พี่น้องงามคักครับ น้ำมาจากไกลพี่น้อง น้ำพาบอกสมหมอครับ เงยไงไงครับ บักสมอบักสมอพี่น้อง สม ครับ มันสิไว้เหรอปงเนี่ยใบไม้ครับ สองหน่วย จมที่ดีพี่น้อง เจ็ดแขว หืม สมอ ครับถามที่
สมอไง
สมง่ายๆครับ
บ่ มาทั้งหมดทั้งสี่หลายทั้งหมด
ครับฟาร์มเพิ่นพี่น้อง ฟาร์มอิหยังบุ
ฟาร์มยอดมังกรฟาร์ม
เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับปูด
มีเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ
คอกงัวคอก แกะคอกควาย เลี้ยงปลา คุณครับเขาปลูกปลาไผ่ไว้น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ ปูนครับไกลๆพุ่นปลาไผ่ครับ อันนี้ปลูกหญ้าครับหญ้าเนเปีย ครับ ให้ง่ายครับง่ายเนี่ยพี่น้อง ฮะมีไม่ดีอ่ะ
แม่นบ่
แม่นแล้ว เพิ่นหายปะวะ
ยังไงน้องมันไปอัพมันให้เขานั่ง
โอ้ยมีห้องมันไงเลยพี่น้องอู้ย
เห็นหาปลา
อยู่ในฟาร์มเขาแม่พี่น้องโอ้ตาย
เดี๋ยวเห็นต้นต้นมันมีใบใหม่
คุณครับ เบลอเลยครับ
ใบใหม่บ่มี
เขาคือสีห่วงเลยพี่น้อง
ใบใหม่บ่มี
ครับ ฟาร์มเพิ่น
มีฟาร์มของน้าพร้อมเลยค่ะคุณ
กอไผ่บ่แม่นเป็นไรสองไรพุ่นสิพี่น้อง ไผ่อิหยังบุ
อืม ดูกินน้องน้อยเนาะ
โอ้ย
ไอ้พูดอันแรงมา
แย่ไข่มดแดงสิ
ครับผม
มองอัน บุกหยาเนาะ
นี่มือทางไงดีแต่ไง
ฮะ
หันเดีย ทางเขาฟ้ามัน
เอาไว้หันละ
ไงดีว่ะเดี๋ยวตกใจเลย
เดี๋ยวมันมีหมดฉันจะใช้ทั้งต้นอยู่ต้นนั้นมันมันมีใบเนาะ
แม่นแม่น
มันเดี๋ยวเห็นง่าย
ไผมันออกนอกไปได้ไง
โอ้ยหน้าฝนพู้นแล้ว
มันบ่
น้ำสิ
โอ้ยน้ำหมดยากับบ่พอ
โอ้
ฝนรอน้ำฝนมา
น่ะเสียงบุ้มบุ้มอยู่บนนั้นเนี่ย เนี่ยก็เป็นแบบเนี่ย
นี่ตัวหนาตัวตาเป็น
อ่ะบ่เป็นหยังหรอ นั่นน่ะทั้งสองเลยเนี่ย มันก็คือ
ครับ หลังจากย่างมา ประมาณสามสิบกิโลแหละพี่น้อง อ้อมไปพูนไกลๆพุ่นครับ
อันนี้ก็ใครอ่ะอันนี้นางเลยเนี่ย
ไว้แล้วครับผมเมื่อย ลาแล้ว คงครั้งสุดท้ายครับอุ้ยงาม บ่ไหลแต่ว่างามพี่น้อง ใครตรงๆเลย ได้หลายอยู่ครับมันนี่ แต่ว่าใคร ปนๆครับไข่หน่อยหลายครับ ครับ ประมาณโลกว่าๆนี่หรอวะพี่น้อง โล สองสองโลผมรู้พี่น้อง ครึ่งครึ่งคุ โอเคครับ ได้แล้วครับผม ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวสิกลับไป ปอกหน่อไม้อีกเนาะพี่น้อง ซื้อหน่อไม้มาแกงขายเนาะครับ สำหรับวันนี้ก็พอทำนี่แหล้วนะพี่น้องเนาะ มักไกลถึกใจกับแค่เนาะครับบรรจง Family คือเก่าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ